ฮัลโหลค่ะเพื่อนๆ แอดมินมาแล้ว วันนี้มีเรื่องน่ารักน่ารักที่ดีต่อใจสุดๆ มาเล่าให้ฟังอีกแล้วค่ะ เป็นเรื่องที่ดูแล้วยิ้มไม่หุบเลยจริงๆ เรื่องมันเป็นอย่างนี้ค่ะ เรื่องราวที่แสนอบอุ่นหัวใจ ในคลิปนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวของนักท่องเที่ยวต่างชาติท่านหนึ่ง ที่มาเที่ยวเมืองไทย แล้วบังเอิญได้ขึ้นรถกระบะไปกับกลุ่มนักท่องเที่ยวและคนไทยด้วยค่ะ บนรถคันนั้นมีคนไทยกลุ่มหนึ่งนั่งอยู่ด้วย แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ คนไทยกลุ่มนั้นยื่นซาลาเปาให้ชาวต่างชาติทานค่ะ น่ารักไหมล่ะคะเพื่อนๆ ไม่ใช่แค่อันเดียวนะคะ แต่ให้อีกอันด้วย แล้วสีหน้าของพี่ผู้หญิงคนไทยที่ยื่นซาลาเปาก็ยิ้มแย้มมีความสุขมาก ส่วนนักท่องเที่ยวก็รับมาด้วยความประทับใจสุดๆเลยค่ะ จากข่าวลบๆ สู่ความจริงที่งดงาม พอได้เห็นภาพนี้ปุ๊บ แอดมินรู้สึกเลยว่า นี่แหละคือ ซอฟต์พาวเวอร์ของจริง ไม่ต้องเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่หรือใช้เงินมากมายเลยค่ะ แค่น้ำใจเล็กๆ น้อยๆ ที่คนไทยมีให้กัน และให้ชาวต่างชาติก็เพียงพอแล้วค่ะ เพื่อนๆ คงเคยเห็นข่าวจากสำนักข่าว บี บี ซี ที่มักจะนำเสนอข่าวในแง่ลบเกี่ยวกับประเทศไทยใช่ไหมคะ แอดมินว่าเรื่องนี้มันสะท้อนให้เห็นอะไรบางอย่างนะ ในขณะที่สื่อบางแห่งอาจจะพยายามสร้างภาพลักษณ์ที่ไม่ดีให้กับประเทศเรา แต่ความจริงที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันมันยิ่งใหญ่กว่ามากค่ะ อย่างในคลิปนี้ฝรั่งต่างชาติออกมาโต้กลับ บี บี ซี ไปแทนคนไทยแล้วค่ะ นั่นหมายความว่าประสบการณ์ที่นักท่องเที่ยวได้เจอด้วยตัวเอง มันเป็นหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดแล้วว่า ประเทศไทยไม่ได้แย่เลยค่ะ มันเหมือนกับคอมเมนต์ที่บอกว่า เราแทบไม่ต้องสนใจ บี บี ซี ด้วยซ้ำ เพราะเมื่อต่างชาติมาสัมผัสด้วยตัวเอง มาเจอคนไทยที่ยิ้มง่าย มีน้ำใจ แบ่งปันอาหารให้กิน ถึงแม้จะเป็นของเล็กๆ น้อยๆ อย่างซาลาเปา แค่นี้ก็เป็นภาพจำที่ดี และลบภาพลบๆ ออกไปได้หมดแล้ว ฮ่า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  อิ่มทั้งท้อง อิ่มทั้งใจ อิ่มจนขั้นมองข้ามข่าวลบๆไปได้เลย น้ำใจที่มากกว่าแค่การให้ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าน้ำใจของคนไทยเนี่ยมันเป็นอะไรที่ลึกซึ้งกว่าแค่การให้ของนะ มันคือการแสดงความห่วงใยและอยากเห็นคนอื่นมีความสุขค่ะ เหมือนกับคอมเมนต์ที่บอกว่า การซื้อของกินให้คนอื่น บางทีเราเองไม่ได้นึกถึงค่าของเงินที่เสียไป แค่เขากินแล้วแฮปปี้ เราก็ดีใจแล้ว <laughs> มันคือความสุขที่ส่งต่อกันได้ค่ะ และสิ่งที่น่าภูมิใจไปกว่านั้นก็คือ น้ำใจแบบนี้มันไม่ได้มีแค่เฉพาะในเมืองใหญ่ ๆ นะคะ แต่มีอยู่ทั่วประเทศเลยค่ะ เหมือนที่บางคอมเมนต์เล่าว่า ถ้าคุณเดินไปตามหมู่บ้าน ตามต่างจังหวัด หรือที่ไหนในประเทศไทย แล้วคุณโดนเรียกทานข้าวกับครอบครัวคนไทย แสดงว่าคุณได้รับการต้อนรับแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แอดมินว่านี่แหละคือเสน่ห์ที่แท้จริงของประเทศไทยเลยค่ะ คือความมีน้ำใจ รอยยิ้ม และการต้อนรับอย่างจริงใจ ที่ทำให้ชาวต่างชาติรู้สึกเหมือนมาเที่ยวบ้านเพื่อน ไม่ใช่แค่มาเที่ยวประเทศที่ต้องมาจ่ายเงินซื้อทุกอย่างค่ะ มันคือความรู้สึกที่หาจากที่ไหนไม่ได้จริง ๆ นะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ เคยมีประสบการณ์น่ารักน่ารักแบบนี้บ้างไหม อยากฟังบ้างนะ
หลังจากคลิปนี้ถูกปล่อยออกไป โลกโซเชียลก็ถล่มทลายเลยค่ะ ยอดวิวเกือบ หกแสนแล้วแค่ไม่กี่วัน มีคอมเมนต์เกือบพันคอมเมนต์ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นคอมเมนต์จากชาวต่างชาติเองเลยนะ ที่เข้ามาเล่าประสบการณ์สุดประทับใจที่เคยเจอในไทย หรือไม่ก็เข้ามาปกป้องประเทศไทย จากกระแสข่าวเชิงลบที่ บี บี ซี ชอบนำเสนอ วิเคราะห์คอมเมนต์ทำไมทุกคนถึงรักประเทศไทยขนาดนี้ ทีนี้แอดมินก็เลยลองไปวิเคราะห์คอมเมนต์ดูว่าทำไมคนถึงได้เข้ามาแสดงความเห็นกันมากมายขนาดนี้ แล้วก็เจออะไรที่น่าสนใจหลายอย่างเลยค่ะ อย่างแรกความรักที่มีต่อประเทศไทย อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลย คอมเมนต์หลายอันเต็มไปด้วยความรักและความชื่นชม เช่น If you love Thailand, Thailand will love you too. Welcome to Thailand, the best place on earth. หรือไม่ก็ This is the friendliness of Thailand and it's called น้ำใจ คือเห็นแล้วรู้เลยว่าเขารักและประทับใจประเทศไทยของเรามากๆ สอง. น้ำใจที่ไม่ต้องมีเหตุผล หลายคอมเมนต์เน้นไปที่คำว่าน้ำใจของคนไทยค่ะ ที่เรามีวัฒนธรรมการแบ่งปันอาหาร การช่วยเหลือคนอื่นแบบไม่หวังผลตอบแทน และสิ่งนี้เองที่สร้างความประทับใจให้กับชาวต่างชาติแบบสุดๆ ยกตัวอย่างคอมเมนต์ที่บอกว่าไปกัมพูชาไม่มีอย่างนี้นะ หรือ In Thailand everyone's stomach is always full คือมันแสดงให้เห็นว่าความมีน้ำใจของคนไทยมันเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นจริง ๆ นะ สาม. รอยยิ้มที่มาจากใจ มีคอมเมนต์หนึ่งที่แอดมินชอบมากคือ ผมชอบรอยยิ้มของคุณครับ Thailand is the land of smile ไม่ใช่เฉพาะพวกเราที่ยิ้มเก่ง แต่เราสามารถทำให้คุณยิ้มได้ Welcome to Thailand บอกเลยว่าตรงใจสุดๆ รอยยิ้มของคนไทยไม่ได้มีแค่บนใบหน้า แต่มันมาจากใจ และเราก็สามารถส่งต่อรอยยิ้มนั้นไปให้คนอื่นได้ด้วย สี่. คนไทยช่วยคนไทย ไม่ใช่แค่ชาวต่างชาตินะคะ เพื่อนๆ คนไทยเราเองก็ออกมาแสดงความภาคภูมิใจในประเทศและเพื่อนร่วมชาติของเราเองเหมือนกัน อย่างคอมเมนต์ที่บอกว่า นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกที่ได้รับความอบอุ่น เขาเหล่านั้นจะช่วยปกป้องชื่อเสียงให้เราเองครับ หรือคนไทยไม่ต้องแก้ต่างอะไร แค่เป็นเจ้าบ้านที่น่ารักต่อไป เนี่ยต่างชาติทั้งนั้นออกมา protection เรา เห็นไหมคะว่าเราต่างก็ภูมิใจในความเป็นไทยของเรามากแค่ไหน ความสุขที่ส่งต่อได้สำหรับแอดมิน แอดมินว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของซาลาเปา แต่เป็นเรื่องของความสุขที่ส่งต่อได้ค่ะ คนให้มีความสุขที่ได้ให้ คนรับมีความสุขที่ได้รับ และคนดูอย่างเราก็มีความสุขที่ได้เห็น ยิ่งพอได้อ่านคอมเมนต์มากมาย ที่คนต่างชาติเข้ามาเล่าประสบการณ์ดีๆ ที่เจอในไทยแล้ว ก็ยิ่งทำให้รู้สึกภูมิใจในประเทศของเรามากขึ้นไปอีกว่า เออ ประเทศเรามันก็ไม่ได้แย่เหมือนที่ใครบางคนพยายามจะบอกนี่นะ ความดีงามในจิตใจของคนไทยนี่แหละค่ะ คือซอฟต์พาวเวอร์ที่แท้จริง ที่ไม่ต้องโฆษณาอะไรมากมาย แค่ทำดีและเป็นตัวของตัวเองอย่างที่เคยเป็นมาเสมอ คือนักท่องเที่ยวต่างชาติคนนี้เป็นนักท่องเที่ยวที่เดินทางคนเดียวค่ะ เธอเดินทางมาแล้วหลายประเทศรอบโลก แต่ประทับใจประเทศไทยสุดๆ เขาเป็นนักเดินทางตัวยงเลยนะ แฮ่แฮ่แฮ่
ไม่ให้ประทับใจได้ยังไงล่ะคะ ของกินอร่อยที่เที่ยวก็สวย แอดมินเข้าใจเลย วันแรกเริ่มต้นด้วยการไปเที่ยววัดแล้วไปลุยของอร่อย เขาเริ่มทริป สอง วันในเชียงใหม่ด้วยการไปเที่ยววัดเก่าแก่ในตัวเมืองเลยค่ะ เขาบอกว่าอยากซึมซับวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ของที่นี่ แอดมินว่ามันเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการเริ่มต้นทริปเลยนะ แต่ที่สำคัญคือเขาเน้นย้ำเลยว่าต้องแต่งกายให้สุภาพนะคะ เขาบอกว่าเป็นการให้เกียรติสถานที่ค่ะ แอดมินปลื้มใจมาก จากนั้นเขาก็ไปหาอะไรกิน เขาแวะไปร้านไก่ย่าง เอส พี Chicken เขาบอกว่าไก่ย่างที่นี่คือ the best roast chicken I've ever tasted หรือก็คือไก่ย่างที่อร่อยที่สุดเท่าที่เคยกินมาในชีวิตเลยอะโอ้ย เพื่อนคนนี้เขาตาถึงจริง ๆ นอกจากไก่ย่างแล้วเขายังได้ลองอาหารเหนืออีกด้วยนะ แอดมินเห็นแล้วอยากชวนเขาไปกินส้มตำเลยค่ะ ต้องชอบแน่ๆ ส่วนช่วงบ่ายเขาก็ไปเข้าร่วมคลาสสอนทำอาหารค่ะ เขาบอกว่ามันสนุกมากเลยนะ ได้ทำอาหารไทยเอง แล้วก็ได้เจอเพื่อนใหม่ด้วย แถมยังได้กินอาหารที่ทำเองอีกด้วย นี่มันทริปที่ลงตัวสุดๆไปเลยค่ะ พอตกเย็นเขาก็ไปเดินเล่นที่ตลาดกลางคืน เขาบอกว่าอาหารเยอะมาก แล้วถ้าเป็นวันอาทิตย์ก็จะมีถนนคนเดินวันอาทิตย์ที่ยิ่งใหญ่อลังการมาก เขาดูตื่นเต้นสุดๆเลยค่ะ เดินที่นั่นเดินที่นี่ วันที่สองตื่นแต่เช้าเลยค่ะ ไปชมพระอาทิตย์ขึ้นที่ดอยสุเทพ เขาบอกว่าภาพขององค์พระธาตุสีทองที่อยู่เหนือเมือง มันคือ pure magic แอดมินฟังแล้วขนลุกเลย จากนั้นเขาก็ไปเดินป่าเบาๆที่เส้นทางเดินป่าครูบาเจ้าศรีพิชัย เขาบอกว่ามันเป็นอีกที่ที่เขาชอบมากเลยนะ เพราะว่าบรรยากาศเงียบสงบร่มรื่นสุดๆ เป็นไงล่ะ ครบทั้งสายบุญและสายลุยเลยนะเพื่อนเราคนนี้ พอลงมาจากดอยแล้วก็ไปหาอะไรอร่อยกันกินต่อ เขาไปทานอาหารเช้าและกาแฟที่ย่านนิมมานค่ะ เขาบอกว่าร้านอาหารที่นี่ดีงามมาก แล้วเขาได้ลองข้าวซอยด้วยนะ โอ้ยข้าวซอยนี่แหละค่ะ คือสุดยอดเมนูของเชียงใหม่เลย เขากินไปคำแรกก็ตาโตเลย ท่าทางจะติดใจแน่ๆ ก่อนกลับเขาก็ไปนวดแผนไทยค่ะ เขาบอกว่าการนวดที่นี่ดีกว่าที่อื่นที่เขาเคยไปนวดมา แหม สมแล้วเป็นเมืองแห่งการพักผ่อนจริง ๆ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ขนาดนักท่องเที่ยวที่ไปมาแล้วทั่วโลกยังประทับใจเชียงใหม่ขนาดนี้ แอดมินภูมิใจแทนคนไทยจริง ๆ และล่าสุดนักท่องเที่ยวคนนี้ก็เล่าเรื่องทริปสุดปัง ที่ได้เจอนักท่องเที่ยวต่างชาติคนอื่นด้วย บอกเลยว่าเขาแฮปปี้มากๆกอไก่ล้านตัวเลยค่ะ ทริปแห่งความสุขกับกฎง่ายๆ positive vibes only ในคลิปนี้เห็นชัดเลยค่ะว่า นักท่องเที่ยวคนนี้และกลุ่มเพื่อนๆของเขา มีกฎง่ายๆ แค่ข้อเดียวเลยคือ positive vibes only หรือว่ามีแต่พลังงานบวกเท่านั้น ทุกคนมีแต่ความสุขและส่งต่อรอยยิ้มให้กันตลอด บอกเลยว่ากฎนี้ได้ผลเกินคาดจริง ๆ ค่ะ ช่วงเวลาที่น่าประทับใจ เราเริ่มต้นทริปด้วยกันไปเที่ยวชมธรรมชาติสวยๆ บอกเลยว่าอากาศดีมาก เห็นนักท่องเที่ยวคนนี้เดินไปหัวเราะไป มีความสุขสุดๆ เลยค่ะ ชมวิวสวยๆ เราได้ไปนั่งจิบกาแฟชมวิวภูเขาเขียวๆทุ่งนาสวยๆ บอกเลยว่าฟินมาก เหมือนได้ชาร์จพลังเต็มที่เลยค่ะ ช่วงเวลาแห่งเสียงหัวเราะ ไปที่ไหนก็มีแต่เสียงหัวเราะตลกกันตลอดเลย อย่างตอนที่เขากับเพื่อนๆ ได้ลองแบกกระสอบข้าวสารหนักๆ ก็หัวเราะกันไม่หยุดเลยค่ะ <laughs> เปิดโลกใหม่ๆ เขาได้ลองทำอะไรใหม่ๆ ที่ไม่เคยทำมาก่อน อย่างเช่นไปเรียนชงกาแฟเองเลยค่ะ ทุกคนดูตั้งใจกันมาก น่ารักสุดๆเลย กินอร่อยๆ นอกจากเที่ยวแล้วเรื่องกินก็สำคัญมากนะคะ เราได้ไปลองชิมอาหารอร่อยๆ หลากหลายแบบเลย ทุกคนสนุกกับการกินมาก แอดมินก็แฮปปี้ที่ได้เห็นทุกคนมีความสุขกับการกินค่ะ แอดมินอยากบอกเพื่อนๆว่า การเดินทางมันไม่ได้มีแค่เรื่องสถานที่อย่างเดียวนะคะ มันคือเรื่องของคนที่เดินทางไปกับเราด้วย การที่เราได้ไปเที่ยวกับคนที่คิดบวกแบบนี้ มันทำให้ทริปของเราพิเศษขึ้นอีกหลายเท่าเลยค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ มีทริปในฝันที่อยากไปกับคนที่รัก หรือเพื่อนสนิทบ้างไหมคะ มาแชร์กันได้เลยนะ